สวัสดีครับวันนี้รีวิวเครื่องซักผ้า LG สิบหกกิโลนะครับ ครับ Inverter Direct Drive สิบหกกิโลครับ ระบบของเขาก็คือมีครับ อัตโนมัติผ้าขนสัตว์ซักด่วนผ้ายีนล้างล้างถังซัก จดจำการซักประหยัดพลังงาน เพิ่มการล้างนะครับ ก็ยังมี ระบบปั่นแห้งครับ ปั่นแห้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีครับผม เอาให้ผ้าแห้งไปเลยนะครับ แต่มันก็จะเปลืองไฟนิดนึงครับ แต่มันก็ใช้ได้ดีสำหรับหน้าฝนนะครับ นะครับ สมมติสมมติหน้าฝนอ่ะผ้าเราไม่ค่อยแห้งใช่ไหมครับ แล้วก็ เราจะสั่งปั่นแห้งอย่างเดียวนะครับ เราก็จะกดเปิด เปิดเสร็จแล้วมากดปั่นหมาดครับ พอปั่นหมาดเสร็จเรามาสตาร์ท ครับ มันก็จะปั่นแห้งอย่างเดียวนะครับ อันนี้เราจะไม่ซักนะครับ ครับมาดูระบบข้างในครับ ระบบข้างในก็ถังมันสแตนเลสครับ ใบซัก เรียบนุ่มครับ ถนอมผ้านะ นี่ก็ใส่ผงซักผ้าครับ ใส่ซอฟต์เนอร์ครับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ครับ เวลาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มห้ามใส่ตัวนี้เกินนี้ครับ ถ้าเกินนี้มันจะลงก่อน นะครับ ห้ามใส่เกินนี้เด็ดขาดแม็กตัวนี้นะครับ เวลาตั้งถังก็ตรงนี้ก็ ระระดับน้ำให้อยู่ตรงกลางสีแดงนะครับ มาตั้งถังครับ ตัวนี้ รับประกันมอเตอร์ สิบ ปีนะครับผม ก่อนซื้อก็อย่าลืมลงทะเบียนประกันด้วยนะครับ รับประกันมอเตอร์ สิบ ปีนะครับ LG รุ่นนี้ก็ ซักผ้าห่มได้ครับ ใครสนใจก็ ผมจะเอาลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าใครจะซื้อก็มีถ้า Shopee Lazada ครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ